ไปดูที่ต่างจังหวัดกันบ้างนะครับ ที่หัวหินประจวบคีรีขันธ์การท่องเที่ยวประเทศไทยร่วมกับภาครัฐเอกชนจัดกิจกรรมเทศกาลสงกรานต์ไม่ว่าจะเป็นการสรงน้ำพระก่อกองทรายแบบต่างๆ สาธิตการทำพวงมโหตรแบบโบราณขนาดยักษ์ตามประเพณีโบราณที่ชาวบ้านจะทำไว้ตกแต่งกองทรายให้สวยงามไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าพวงมโหตรคืออะไร
อืม <laughs> เราก็
ถ้าเกิดใครทราบเขียนขึ้นมาบอกก็ดีเหมือนกันนะครับ
ครับ
รวมไปถึงการแสดง mini light and sound เรื่องตำนานนางสงกรานต์ถ่ายทอดความเป็นมาของประเพณีสงกรานต์ที่ถูกต้องก็ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากด้วย จากที่ประจวบไปที่เพชรบุรีนะครับ สมาคมการท่องเที่ยวเพชรบุรีร่วมกับหลายหน่วยงานจัดงานขอบลานอาร์ตมาเช่ครั้งที่สอง เป็นการแสดงออกถึงประเพณีและวิถีชีวิตของชาวเมืองเพชร สะท้อนมาในรูปแบบของประเพณีวัฒนธรรมและผลงานศิลปะกิจกรรมดังกล่าวจะมีไปจนถึง สิบแปด เมษายนวันจันทร์นะครับ บริเวณนั่นลานหน้าโรงแรมรอยัลไดมอนด์ริมถนนเพชรเกษมที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีครับ
ครับผมส่วนที่จังหวัดพะเยานะฮะก็มีการจัดงานที่เทศบาลเมืองดอกคำใต้เขาจัดกิจกรรมรำวงย้อนยุคยาวที่สุดในโลกเลยนะฮะเขาจัดกันนี่ดูจากภาพนี่ก็จะเห็นสนุกสนานมาก ก็คงจะสร้างสถิติโลกนะฮะก็มีประชาชนจาก ยี่สิบหก ชุมชนกว่า หกร้อย คนนะครับมาในงานที่เขาใช้ชื่อว่าร่องช้างมหานาทีป๋าเวณีปีใหม่เมืองดอกคำใต้นะฮะก็คือประเพณีปีใหม่เมืองนั่นแหละสงกรานต์เมืองพะเยาก็มีชุมชนมามากแล้วก็ตั้งขบวนยาวกว่า สามร้อย เมตรรำวงร่วมกันสนุกสนานมาก แม้ว่าจะมีสายฝนโปรยปลายลงมาก็ไม่หวั่นนะฮะไฮไลท์สำคัญก็มีการประกวดนางสงกรานต์นะครับก็สร้างสีสัน ปีนี้ผู้ชนะเลิศเนี่ยเป็นนักศึกษาสาวชั้นปีที่หนึ่งจากคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะฮะแต่เสียดายเหมือนกันนะดูเขารำวงกันแล้วสนุกสนานเพราะว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าพี่ก็จะไปจะไปพะเยาเหมือนกันไปไปไปทำงานไปเป็นวิทยากรที่นู่นให้กับผู้นำสตรีนะครับก็
ครับ
เอาละคงจะได้ไปเก็บตกบรรยากาศบ้างนะครับ ดูรำวงยาวที่สุดไปแล้วก็ไปดูที่อุทัยธานีบ้างนะครับที่อุทัยธานีก็มีการประกวดเทพีสงกรานต์งามอย่างไทยท่ามกลางนักท่องเที่ยวแล้วก็ประชาชนมารอชมรอเชียร์มีการชูป้ายไฟนะฮะแหมฮิตมาจนถึงที่นู่นเลยแล้วก็มอบดอกกุหลาบให้กำลังใจกับสาวงามนะฮะก็มี ยี่สิบเจ็ด สาวงามจากชุมชนแล้วก็สมาคมต่างๆมาประกวดกันเพื่อที่จะสืบทอดประเพณีไทยนะครับ ที่สตูลนะครับก็มีสงกรานต์ย้อนยุคนะครับที่ตำบลฉลุงอำเภอเมืองจังหวัดสตูลก็จัดงานสงกรานต์แล้วก็เทศกาลขนมพื้นบ้านอาหารพื้นเมืองประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กินฟรีทุกมุมเมืองเออน่าสนใจตรงนี้นี่แหละที่บริเวณวัดดุลยารามนะครับพร้อมกับร่วมกันแต่งกายย้อนยุคของชาวภาคใต้แล้วก็ชิมขนมแล้วก็อาหารพื้นเมืองของจังหวัดสตูลสรุปว่าทุกจังหวัดก็มีงานหมดแหละแล้วก็น่าสนใจ
ครับ